อันนี้เขาเอิ้นฮังนกกระจาบเด้นี่ นกกระจาบนี่ เป็นฮังนอน มันสิเป็นลักษณะนี้ฮังนอน มันสิเป็นสองอย่าง มีฮังนอนกับฮังเอิ้นตัวแม่ มันสิเป็น ทั้งพี้มันก็สิเป็นฮูกัน ตัวผู้มันสิมาง่อยอยู่นี่ นี่ มันง่อยอยู่หม่องนี่ เรียกหาตัวแม่นั่นนะ มันจะมีสองลักษณะ ฮังนกกระจาบนี่ ฮังง่อยเอิ้นตัวแม่กับฮังนอนนี่ อันนี้ก็เอามาประดับหน้าบ้านให้เกิดความสวยงามนะ แต่โบราณเพิ่นว่าฮังนกกระจาบนี่ มันสิเพิ่มวาสนาเพิ่มบารมีให้เจ้าของบ้าน แต่ว่าต้องเป็นฮังฮ้างเด้ ต้องเป็นฮังฮ้างอีหลี บ่แม่นไปหาเอาฮังมันมาเด้ นี่ประวัติ มันเฮ็ดยากเด้นี่ ฮังนกกระจาบนี่ โอ้ย คนเฮ็ดบ่ได้ส่ำมันดอกนี่ ก็ถือว่ามีความสามารถ วิศวกรอีกอย่างหนึ่งเด้นี่ นกกระจาบนี่ มันบ่ได้เรียนวิศวกรเด้ บ่ได้เป็นช่าง แต่ว่ามันเก่งอีหลีเนาะนี่ เอาหญ้ามาเฮ็ดฮังได้นี่ แน่นอนของมันอีหลี เข้าท่า เข้าท่าเนาะ